ว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็สิออกตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าบ่ที่เราจ้างหมอลำมามื้ออันนั้น
บ้านปู่นี่ล่ะ
บ้านเลาล่ะบ้าน
บ้านนั้นเพิ่นก็ว่าบ้านปู่ก็ส
ปู่มื้อ
ก็ 50 บ่แม่นบ่ตอนนั้น
บ้านปู่ก็สวยสวย
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ไม่ ถ้าถ้าว่าจ้างหมอลำ
ถ้าสามตัวจำก็ได้
มันมันก็50แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่า
แม่น
มื้อสูจ้างหมอลำ
เออ
บ่
แม่นมื้อ
เอามันออกหยังบ่ได้นี่
เออ มื้อสุจ้างหมอลำมามันออกหยัง
มื้อที่จ้างนั่นแหม
มันว่าจั่งซี้แหม
มื้อที่เราจ้างนั่นแหม
เขาจ้างหมอลำสองเที่ยเดะ
เมื่อสู่จ้างหมอลำมาเบิ่งอืม
อ้าวซวยแล้วบัดนี้
นี่ล่ะ
อืม
เออ
เขาจ้างหมอลำสองเที่ยเดะ ปู่ว่าหมอลำอยู่นี่อยู่บ่ แต่ว่าเลาว่าบ้านเลางามเดะ
บ้านสวยบ้านปู่นี่สวยที่สุด
แม่นแฮ่งเด็กน้อยก็หลายพร้อม
แต่ว่าบ้าน
เด็กน้อยก็หลาย
สวยบ้านเด็กน้อยก็หลายหลาย
เด็กน้อยหลายก็สิมีแต่นี่หั่นตั่วเด็กน้อยมาหลายในมื้อนั้นบ่มีกันหยังกันเลย
แม่นแม่น
เออ
เด็กน้อยมาหลายล่ะงานแรกพร้อม
หาศูนย์
เด็กน้อยก็หลาย 50 นั่นล่ะ
หาศูนย์
ที่มื้ออันอันแรกอะเนาะ
ห้าศูนย์
อ่า
ที่อันรอบอันนั้นเนาะ
แต่ว่าสามตัวจำบ่ได้
หนูโนสมุดเขียวให้ดู
เราต้อง
สามตัว
เอาสมุด
สามตัวมัน
ตัวใด
สีเขียวมานั่น
ออกหนึ่งหกเก้าบ่งวดนั้น
หาดูต้นไปแปลดอก
เลขล่างออก 50หั่น
เออเลขล่างออกห้าศูนย์น่ะ
บางๆไปแปลดอก
นั่นล่ะ
สีเขียวลูกนี่ข้างบนข้างบน อืม เออเออเออนั่นก็ได้
เออ ไปแปลยังวะ
นั่นแหละ
บ่มีประวัติ
เออมีประวัติเก่ามาน่ะ
แต่บ้านเดี๋ยวบ่เห็นเอากับแว่นตาไหมเนี่ย
แว่นตาแว่นตาต้นอันละอันนั้นละ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ใส่ละนี่ อันใดล่ะหนู
ห้าศูนย์ล่างมันออกน่ะ
เดือนใดอันออกพรรษา
อ่า
เดือนตุลา
ตุลา
ตุลานี่หกหกหกเก้าห้าศูนย์
อืม หกเก้านั่นล่ะ
เออ หกหกเก้าห้าศูนย์น่ะ
อืมเห็นบ่
งวดว่าบแต่ว่าเพิ่นเน้นว่าบ้านสวยบ้านสวยเด้
แม่นเพิ่นว่า
ออก
เออ
บ้านสวยบ้าน
ได้ออกไปก็ยังว่าบ้านบ้านปู่สวยนะ
เพิ่นก็สวยแล้วก็เด็กน้อยก็หลายพร้อม
บ้านปู่สวยสวย
แม่น
อันนี้ก่อน
ซื้อไว้ไป
แล้วก็เด็กน้อยก็เยอะเยอะ
บ่ทันได้ซื้ออยู่
บ่หมายถึงว่าบ่แม่นอันนี้บ่เพราะว่า
จั่งว่า
อันคันคันจ้างหมอลำมื้อสูจ้างหมอลำ
อืม
เพิ่นให้แปดสามห้าเอ้ยแปดหนึ่งห้ามันออกหนึ่งห้า
มื้อจ้างอันเด้
มื้อจ้างที่เพิ่
อืม
เพิ่นว่ามื้อจ้างเด้แม่
นอั่นแจกเงินนั่นแหม
ออกสิบห้า
อือเพิ่นว่ามื้อจ้างหมอลำมันสิมาตัวใดมันก็มาตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้แหมมื้อจ้างเด้
หนูเอาดีดี เอาเอาดีดี
เออ
เพิ่นว่ามื้อที่จ้างหมอลำเด้
โตโตจำได้บ่ที่ที่เพิ่นว่าอั่นมื้อสูอั่นเฮ็ดบุญกฐิน
อืม
มันออกตัวใดมันก็ออกตัวนั้นล่ะ มื้อเราเฮ็ดบุญกฐิน
อืม เออ
บัดนี้มื้อเราเฮ็ดบุญกฐินนั่นเดือนอิหยังฮึมันออกกัน นี่ล่ะ นี่นี่เราเออเออนี่เราเราคิดว่าแต่ศูนย์เจ็ดแต่มันออกศูนย์หก
นี่เดือนตุลานี่
อืม
เออ
เพิ่นว่าอั่นบุญกฐิน มันออกตัวใดมันก็สิออกตัวนั้นล่ะ
เอา
อืม
หนึ่งศูนย์หกมันออกวันที่
เราผัดว่าเอาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มันออกแล้วเดะล่ะเราผัดลืมหกศูนย์นั่นเด้
จำได้ก็บอก
อืม
เออผู้ใดจำได้ก็บอกกันตัวเรายังว่าสู้กันยังว่าหั่น
อืม บัดนี้นี่เพิ่นเว้าว่าอิหยังเกาะ
เอาไหม
มื้อที่สูจ้างหมอลำมันออกตัวใด
เอาลูก ต้องกิน
ปูดิ
เออ เพิ่นว่าซั่นล่ะมื้อที่จ้างหมอลำมันออกตัวใดเพิ่นว่าหั่น
เออปู่เพิ่นบ่ให้กิน เพิ่นบ่ให้ข้อยกิน
เฮาจ้างน่ะ
เอาเลย
จั่งใด
มื้อเพิ่นบอกน่ะ
บ่ผมกิน
มันก็ออกตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ได้ เออ เป็นยา
815 ที่เพิ่นวงให้แต่กี้น่ะ
อืม
เดี๋ยวถามให้ที่ผมกินได้อยู่
จำได้บ่ แต่มันสิเป็นอันนี้บ่มันสิเป็นจ้างหมอลำมื้อนั้นบ่เพราะว่ามันจ้างหมอลำสองเทื่อแล้วเดะ
เอาเลย
แต่ว่าว่าเรือนงามเพราะว่าจั่งซี้
เลขอันหนึ่งศูนย์หกมันออกเรียงกันสองเที่ยเด้งวดที่ผ่าน
อืมเพิ่นก็ว่าเรือนงามพร้อมเพิ่นว่าเรือนปู่นี่งามงาม
บ้าน บ้านบ้านนี้งามสวย
หนึ่งศูนย์หกเรียงกันสองเที่ยเลย
เออ
อืม
สวยเพิ่นเว้าดู๋พร้อม
อันไหน
เออเพิ่นว่าบ้าน
หนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์หกสองเที่ย
งามแล้วก็สวยแล้วก็เด็กน้อยหลาย
อืม
เด็กน้อยหลายเพิ่นย้ำอย่างเดียวว่าเด็กน้อยหลายกับบ้านปูงาม
เด็กน้อยหลาย เด็กน้อยหลาย
นี่แฮงตัวนี้เพิ่นได้พร้อมเด้อ
บ้านปู
ใส่
นี่นี่
งาม
มาเบิ่งดูนี่
พร้อมเด้อนี่ อันนี้พร้อมเด้อนี่
นี่เพิ่นเขียนให้แม่นบ่นี่
ใช่
โอ้ย
เด็กน้อย
เอ้าสองข่อยเสียส่งมาไสล่ะ
วันที่
สองเอาทีมมันไปนอนวันแล้วเพิ่นว่า
สองไปนอน
เออ
แม่น
เว้น
สองสองนอนเว้น
เพิ่นว่าสองไปนอนเว้น
เพิ่นว่าสองไปนอนเว้น
อืม
สองนอนเว้นเหลือตัวนี้แหละว่าซั่น
เดี๋ยวซ้ำนี้
แต่ว่าบ้านงามงามบ้านสวยจำได้เพิ่นบอกว่ามีแต่ว่าเด็กน้อยเยอะเยอะว่าซั่น
อืม เด็กน้อย
ก็สิมื้อนั้นตั่ว
เออ
เด็กน้อยงามเด็กน้อยหลายเด้
แม่นเด็กน้อยหลาย
เด็กน้อยหลายเลยนักเรียนเต็มเลย
เด็กน้อยหลายออกตัว
ทั้งผู้หญิงผู้ชายหลาย
ถ้าผู้หญิงผู้ชายหลายพร้อมในมื้อนั้นบ้านสวยน่ะ
นั้นพร้อม
อือฮึสิบ่
เรียบร้อย
คันว่าบ้านสวย
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
เออ บ้านสวยแล้วเด็กน้อยหลายนี่แหม
อ่าหนูจะเอาสองหามาหยัง
บ่หนึ่งห้าเพิ่น
เพิ่นบ่เอาสอง
หนึ่งห้า
ว่าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
คันไม่เรื่องก็หนึ่ง
เพิ่นว่าหาศูนย์
ห้า
เออหนึ่งห้า
ตัวเนาะเลขหาศูนย์ออก
แม่น
เฮาก็ตีเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้านั่นนำไปเลยนั่นน่ะเลขขีดอยู่นั่น
ศูนย์หกอยู่ไสจืน
นั่นดิเพิ่นเด่นนั่นดิเอาก็วิ่นเอาตัวเนาะฟังแต่ว่าหลักศูนย์
ศูนย์หกแต่นี่มาดูแท้
เอ้าบ่
ก็ศูนย์หกคือมื้อนั้นเพิ่นยังว่าอยู่หั้นเดะเนาะ
อื
เพิ่นว่าคันอันนั้นบ่มาเห็นบ่
อ
เออมื้อนั้นเพิ่นว่า
คันหนึ่งบ่มาศูนย์สิมาแทนอยู่ตรงกลางระหว่างซี้แหม
แม่น
แม่น
มื้อ
มื้อนั้นน่ะ
ก็ศูนย์หกกันนี่
นั้นใดตัวใดตัวนั้นเด้อ
ก็ประมาณแทนก็สิเป็นศูนย์นี่
อืม
เอาเงินขันนั่นมาให้เพิ่นว่างานนี่
นี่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 
นี่ เลาว่านี่
นี่
เออ
ตัวนี้งามแล้วเลาว่านี่
แม่น
อืม
อืม
แต่ว่าคันหนึ่งบ่มาศูนย์สิมาแทน แต่ว่าคันมามาแล้วมันสิมาอยู่ตรงกลางเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออเพิ่นว่าศูนย์สิมาอยู่ตรงกลาง
อืมก็
เพิ่นว่าถึงกับหนึ่งบ่มานี่เพิ่นขีดให้เรานั่นแหละเออ
เออถ้าหนึ่งบ่มาศูนย์มันสิมาอยู่ตรงกลางแทน
บัดนี้เก้าหกเก้าศูนย์หกว่ะ
แม่น
เอาก็สิศูนย์หกมาดูแท้
เก้าศูนย์
ก็นั่นล่ะ
ไม่บ่แน่แล้ว
ก็ศูนย์หกอันนั้นก็ยังศูนย์หกคือเก่าแม่นบ่
เพิ่นว่ามันศูนย์เป็นหยังเกาะศูนย์มันคักกว่าหมู่บ่ มันเก่งกว่าหมู่บ่
เออ
ศูนย์มันเก่งกว่าหมู่
มันเก่งกว่าหมู่มันอันนี้กว่าหมู่
ศูนย์มันเก่งกว่าหมู่พร้อม
มันแล่นเร็วกว่าหมู่
บ่ย้านไผพร้อม
เออบ่ย้าน
มันบ่ย้านไผ
อ่า
ไผเดะ
ถ้าถ้าถ้าปกติถ้าปูว่าแล่นเร็วเนี่ยมันจะบ่ค่อยมา
นี่เพิ่นว่า บ่แล่นบ่แล่นแต่ว่าหั้งหั้งเด่นแหม
มัน
มันเก่งเก่งกว่าหมู่
มันเก่ง
เก่ง
มันเก่ง
เออคันเก่งน่ะ
แต่
เก่ง
โอกาสที่จะมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าเก่ง
เก่งกว่า
เออ
เพิ่นว่ามัน
หมู่
แต่คันว่าแล่นเร็วนี่
เก่ง
อัน
โอกาสที่ไม่มากับไม่มาเท่ากัน
อันนี้ ท่านนี้ถามว่าแล่นเร็วบ่ปู่บ่มันเก่งกว่าหมู่
อืม
มันเก่งกว่าหมู่ว่าซั่น
อ่าเห็นบ่เลยไปอยู่เทิงเก่งกว่าหมู่
เพิ่นว่าศูนย์
อืม
ห้วยมักกันแล้ว 5005แล้วนำโลดแล้ว
เก่งกว่าหมู่
อืมเพิ่นว่าบ้านปู่สวย
บ้านปู่สวยตลอดเนาะเลาเว้าดู๋พร้อมเนาะ
เอาตัวแล้ว บ้านปู่สวยตัดสองออกที่หาศูนย์ตัวเนาะ
หนึ่งสองมันไปนอนเว้นกับหนึ่ง
เออ
เอาสองไปนอนไว้
ใส่นี่
เดี๋ยวเด็กน้อยหลายเพิ่นว่า
แม่นเด็กน้อยหลายก็หนึ่ง
เด็กน้อยหลาย
เด็กน้อย
อุ้ย
ใส่
หลาย
ฉันซื้อมาหลายงวดแล้วนี่
หนึ่งห้า
เออ
เนาะ
เออ ก็ซื้อไว้เพิ่นว่ามันงาม
อืม บ้านปู่สวยอย่างเดียวเด็กน้อยหลายว่าสนั่นนะ
เด่นศูนย์ห้าก็ว่าแต่งาม
อืม
ย้ำก่อนสวยสวยเต็มนะสวย
ว่าซั่น ฝากลงให้เขานั่น
สวย
สวย
ล่ะ
สวยจำไว้นะลูก
เด็กน้อยก็เยอะเด็กน้อยก็
มา
เยอะ โอ้เด็กน้อยนี่บ่
เอามา เอามาเด็กหน่อยนี่
อืม
เออเอิ่นมันมาดู
เอาเขียนเขียนวันที่อย่างเงี้ยน่ะผู้ใด
มามาเร็วลูก
เขียนวันที่อย่างเงี้ยเออ เขียนวันที่อย่างเงี้ยให้แม่ได้
มาดูนี่มาดูนี่
เออ
เด็กมาดูนี่ ไหนมาชี้ให้หน่อยเนี่ย ของปู่น่ะ
ไปไปชี้เร็วเร็ว
ตัวไหนออกมามาบอกหน่อย
ปี้ชอบตัวไหนมาดูสิ
แฮป
เร็วไป
แฮปปี้ชอบตัวไหน
ไปบอกไปไปบอกปู่เร็วๆปู่
เร็ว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 
ชอบไหม
เร็วๆไปดู
สี่มั่วเลยสี่มั่วเลย
ไปหาพี่แอ๊กไป
บอยปมั่วนั่งเก่ง
ไปหาพี่แอ๊กไป
สี่สี่สี่ให้ดูสิ
เร็วเร็วแฮปปี้เร็ว
เนี่ยนั่งอยู่จับบัตรลอตเตอรี่
พูดไทยไม่แข็งแรงนะ
นี่นี่นี่มากินเนี่ยนี่
อยู่บัดนี้
ไปเร็วไปชี้ให้หน่อยตัวไหน
เอามานี่ อันนี้ของปู่
ตัวไหนสวย
แฮปปี้บอกปู่หน่อยดิ
เนี่ย
คุณพี่บอกปู่เออ
เออแฮปปี้อาชี้ให้หน่อย
อ่า
ชี้ให้หน่อยตัวไหน
ปู่ปู่บอกตัวไหนมันเด่น
สวย อ่ะ
ไหน
ตัวไหน
ตัวไหน
ชี้
ชี้ดีๆชี้
ชี้ดีๆชี้ดีๆ
ชี้
ดีๆ
ชี้ดีๆ
ดีดี
ตัวได้อีก
อ่า
ตัวไหนอีกตัวไหนอีก
ห้า
เอาดี
เอาดี
เอาดีๆ
เอาดีๆ
ๆลาย
ๆทำ
ชี้
แล้ว
ดี
บอบอบอมันสิเฮ็ดอยู่
แฮปปี้ทำดีๆแฮปปี้ไม่ได้แมคโครนะ
อ่ะแฮปปี้ชี้ ชี้ชี้ให้ยายหน่อย
พี่จะเอาแมคโครไหมบอกป้าเล็กว่าอยากได้แมคโครไม่ใช่เห
เร็วๆ
ๆเอาไมโครเยอะๆเลยเอาไหม
รอ เออ
งวดที่แล้วนั่งให้หันหกหาเด้
งวดนี้จับบ้านเลขที่ให้ปูแอกสี่ใบ
เออ
อีหยัง
กลับให้พร้อม
สองหาศูนย์สองศูนย์หา
เอา
จับให้แอกผู้เดียวพร้อมเลยบ่ได้
แล้วว่าหัดอืม
เธอไปตัดสองออกสองไป
เอา
เออ
นอนเล่นเธอก็ต้องไปเอาหนึ่งศูนย์
สองนอนเว้นแล้ว
ก็เลยแบ่งกับเอกเก็บคนละใบ
หามาใส่
ก็เลยหนึ่งศูนย์หา
เออ
บอกสอง
อืม
กับอันหนึ่งสี่หาศูนย์มันจะแต่หาศูนย์ให้ผมน่ะ
เออ
หกใบเลยนะนุช
อืม
หาศูนย์สี่ใบแล้วก็ศูนย์หาสองใบ
อืม มักตัวนี้แหละวงหายย่างครับ
เออ
งวดที่แล้วมันจับหกหาเนาะงวดนี้จับ
ไอ้
เก้าสองหกเก้า
หาศูนย์
ไอ้เล่นก็ถามเพิ่นก็เขียนตัวนี้ให้แล้วเนาะ
หกเก้ามาก่อนแต่มันมาออกน้ำกลเลขมันน่ะนะ
นะ
งามงามเนาะโอ้บ้านเลขที่งาม
งามแล้วเพิ่นว่า
บ้านสวยบ้านสวยแล้วก็ว่าบ้านสวยศูนย์กะ
แม่นเพิ่
แล้วว่า
ศูนย์กะเก่ง
นเห็น
บอกบอกอีล่างว่าอันนี้เอาบ้านกูไปไม่ได้หยังก็เอาบ้านกูไปอีหยังเนี่ยเนาะแล้วว่า
ศูนย์กะเก่งอย่างเดียวแม่แล้วว่าแหม
เออ
อืม
คิดแล้วว่าแหม่
งามเลยว่าแม่
เพราะว่าบอกอีล่างกูเอาบ้านกูไม่อยากได้หยังไงเอาบ้านกูละไปนะประมาณนี้
เออเพิ่นว่าอยากได้อีหยังก็เอาไปเพิ่นโลดบอกล่างเอาไปเพิ่น
เออ เอาเอาเอาบ้านกูละไปเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อื
อืม
ม
ก็บ่อยากได้หยังแล้วก็อยากได้แต่อันพญานาคให้มันแล้วนี่แหล้วเนาะ
เออเพิ่นบ้านกูบ้านกู
อืม
เพิ่นว่าเอาไปโลดถ้าอยากได้หยังเอาบ้านเลขที่เพิ่นนี่ล่ะ
แม่น
อืม
สวยแล้วเอาบ้าน
ตัดฮอดสองออกพร้อม
เออถ้าอยากได้เพิ่นว่าจั่งซี้
เอาก็ดีไปแล้วตัวมันดี
เนาะ
อืม
ตัดสองออกเลยก็ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยนะ
เออ
จัดไปเลยน้ำค้าง
แล้ว
เอามาซื้อ
ไม่มีตังค์เลย
แล้วแล้วเพิ่นก็ว่าไป
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวมี
สามคูณสาม
อืม
สิเอาไปเฮ็ดบุญบ่